สวัสดีน้องๆนะคะที่สมัครตำรวจพิสูจน์หลักฐานไปแล้วนะคะตอนนี้ปิดรับสมัครเรียบร้อยแล้วเหลือแค่เวลาเตรียมตัวนะคะเราจะสอบกันในเดือนมกราคมปีหน้านะคะตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่เดือนแล้วพี่ปูอยากจะมาบอก เทคนิคนะคะว่าการที่เราจะชนะคู่แข่งในการสอบครั้งนี้นะคะ วิชาที่เราควรจะได้เยอะๆนะคะคือวิชาอะไรนะคะ จากการสอบครั้งนี้เนาะวิชาที่จะสอบนะคะจะมีทั้งหมดหกวิชาด้วยกันนะคะแบ่งเป็นสอง part นะคะก็คือภาคกอไก่และภาคขอไข่ ภาคกอไก่นะคะก็จะมีความสามารถทั่วไปนะคะแล้วก็ภาษาไทย อันนี้สองตัวนี้ต้องรวมกันแล้วได้อย่างน้อยๆนะคะยี่สิบสี่คะแนนนะคะ ยี่สิบสี่คะแนนคะแนนเต็มจริงๆเนี่ยคือสี่สิบ สิ่งที่พี่ปูเป็นห่วง อันเนี้ยเป็นห่วงมากเพราะว่า มีวิชาภาษาไทยนะคะที่ค่อนข้างจะยากและความสามารถทั่วไปมันเป็นเกณฑ์ใหม่ยังกำหนด กฎเกณฑ์หรือแนวทางไม่ได้ว่าจริงๆแล้วรวมกันน่ะ คะแนนน่าจะประมาณไหนแต่สิ่งที่พี่ปูเป็นห่วงคือการผ่านเกณฑ์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และส่วนวิชาที่จะช่วยให้เราชนะคู่แข่งได้นะคะก็คือ ตัวนี้เลย คอมพิวเตอร์นะคะเทคโนโลยีสารสนเทศ ตัวนี้มีถึงสี่สิบข้อด้วยกันนะคะและอีกหนึ่งตัวที่เพิ่มมาใหม่นะคะสำหรับใครที่ใช้หนังสือเล่มเก่าๆของพิสูจน์หลักฐานปกติไม่มีการสอบวิชาสารบัญนะคะรอบนี้สามสิบคะแนนด้วยกันแค่สองตัวนี้นะคะ คอมกับสารบัญเนี่ยรวมกันแล้วก็ เจ็ดสิบ แล้วมันไม่ใช่เป็นวิชาที่ยากมากอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราอ่านเตรียมตัวเราสามารถชนะคู่แข่งได้ ใครที่ยังไม่รู้แนวทางหรือ สรุป ยังงงๆอยู่นะคะพี่ปู สรุปให้ทุกวิชาแล้วในเล่มนี้นะคะสำหรับใครที่ไม่มีเวลาอ่านหนังสือเยอะนี่ความหนาก็ไม่เยอะมากนะคะพี่ปูสรุปสิ่งสำคัญและที่สำคัญคือมีแนวข้อสอบแล้วก็เฉลยให้น้องด้วย วิชาที่พี่บอกนะคะเมื่อกี้คอมพิวเตอร์นี่ มีสรุปให้นะคะ เนี่ยคอมพิวเตอร์เบื้องต้นเป็นยังไง การใช้โปรแกรมนะคะพวก Microsoft Word เนี่ยค่ะ Excel อะไรพี่ปูก็มีสรุปให้นะคะหรือแถบเมนูต่างๆมีอะไรบ้าง นี่คือตัวทำคะแนนเลยนะสำหรับคอมพิวเตอร์นะคะเนี่ยการใช้ เครื่องมืออุปกรณ์ toolbar ต่างๆแล้วก็พวกคีย์ลัดนะคะต่างๆมีสรุปไว้ให้น้องหมดแล้วตัวทำคะแนนเลยนะกับวิชาคอมแล้วก็งานสารบัญแต่สิ่งสำคัญภาคกอไก่ก็อย่าลืมนะคะ เล่มนี้จบครบทุกวิชาจ้ะ